สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม F P S หัวใจนั่งเล่น The Game The King of Fighters All Star อ่าก็มาเจอกับอาคุมะนะครับอ่าฮะ อ่าก็วันนี้คลิปนี้นะผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการหาอ่า Boss Cost นะ EX อ่าหรือว่า คอร์ EX นะอ่า Boss คอร์ EX อ่าซึ่ง คอร์ EX นี้ผมขอเรียกสั้นๆว่า คอร์ EX นะ อ่ามันจะอยู่ตรงนี้นะ อ่า มันจะมีสามสิบแต้มนะอ่าฮะ ซึ่งถ้าหากว่าให้ผมอัพนะ อ่าส่วนตัวผมจะอัพไอ effect skill ไอชั้นสองนะ เพราะเหตุผลก็คือว่ายังไงอ่ะไอการ์ดของผมอ่ะ ไอการ์ด EX ไม้ตายของผมอ่ะ มันเน้นไปทางมันเน้นไปทางด้าน F Effect Skill นะอ่า Effect Skill ก็เลยว่าผมจะเน้นอัพพวกท่า Effect Skill นะท่าปล่อยพลังพวกเนี้ยอืมท่าจับท่าหมัดพวกเนี้ย แต่ถ้าหากว่าถามว่าไอแต้มเนี้ยหาได้จากไหนนะมันก็คือการยังไงอ่ะเราอ่าอัพเลเวลนะที่เราปลุกพลังมานะ ซึ่งแต่ละเลเวลอ่ะจะได้มาประมาณ อ่า ประมาณหนึ่งเลเวลต่อหนึ่งชิ้นนะก็คือว่าสามสิบเลเวลก็คือสามสิบชิ้นนะอ่าคิดง่ายๆนะประมาณนี้ ซึ่งถามว่าผมรู้ได้ไงนะก็ผมจะพาไปดูอีกตัวละครนะที่เป็นกรอบแดง EX นะวงเล็บกรอบแดง EX หรือแดงบวกนั่นแหละอ่าที่ผมชอบเรียกว่าแดงบวกนั่นแหละอ่าเราจะมาดูอีกตัวละครนะ อ่าฮะผมจะพามาดูชุนหลีนะก็เขามียี่สิบแต้มเห็นไหมแต่เขามีเลเวลยี่สิบก็ดูง่ายนะ ถ้าหากว่าเราที่ปลุกพลังเขามากขึ้นเท่าไหร่แต้มนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะ อ่าอันนี้ก็พอเข้าใจกันนะ อ่าฮะ แต่มันจะมีนะคือยังไงอ่ะ สองดาวนะสองดาวก็คือชั้นแรกนะเลเวลยี่สิบก็ประมาณชั้นหนึ่งสามดาวก็ชั้นสอง แล้วก็หากว่าเป็นพวกปลุกพลัง max เต็มที่แล้วอ่ะมันจะขึ้นยังไงอ่ะ อ่าเหมือนของริวที่ผมได้ภาพจากอ่าเพื่อนที่ผมเคารพนะแล้วก็ เอฟ ซี ที่แสนน่ารักนะ อ่าฮะเพื่อนที่แสนดีด้วยกันอ่า ก็เขาให้ภาพมา ก็ถ้าหากว่าไม่ขึ้นเป็นแดงบวกแบบเลเวลหกสิบหรือเจ็ดสิบเนี่ยมันจะไม่ขึ้น max นะแต่หากว่ามันอัพถึงเลเวลหกสิบหรือเจ็ดสิบแล้วมันจะมีเป็นแบบ max มาให้นะ อ่าก็ตามรูปภาพที่ผมแปะไว้นะอ่าประมาณนี้นะ อ่าฮะเราลองไปอัพอ่าอาคุมะดูดีกว่านะ โหดุม <laughs> ก็อัพ attack skill ก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่า โอเคอันนี้ได้อีกห้าห้าสี่ยี่สิบแล้วก็อ่าเหลืออีกสิบก็ไว้ข้างบนนะ โอเค อ่า อัพไปเลย เอ๊ะ ทำไมมันได้แค่สี่อ่ะ อ๋อ ได้แค่สี่ครั้งนะอ่าฮะ แล้วก็มาอัพอันนี้ อ่า ปั๊บ อ๋อเห็นไหมอย่าเพิ่มนะ ปั๊บปั๊บปั๊บไปอีก ได้อีกไหมโจมตีได้อีก ได้อีกนี่ เออ อ่า อีกใกล้แล้ว เอาอันนี้อีกนิดหน่อย ได้สอง โอเค หรือถ้าหากว่าเราไม่ชอบที่เรากดใช้มาทั้งหมดนะ เราสามารถรีเซ็ตได้นะ อ่า โดยการใช้แต้มที่เขาแจกมาตรงนี้นะ อ่า เป็นรูปกงจักรนี่แหละสีแดง อ่า จะใช้ดีไหม เอาไว้ก่อนดีกว่านะ เพราะขนาดนี้ก็โอเคอยู่นะ อ่าฮะ ซึ่งอาคุมะผมก็มี memory เหลืออีกหนึ่งชิ้นนะ พร้อมกับริวเลย <laughs> ดูสิ อ่า ถ้าผมล้างตู้ได้อีกสักนิดสักหน่อยนะ ก็จะสามารถปั้นขึ้นสีดาวได้นะ อ่า ก็ได้มาอีกประมาณสักสิบชิ้นนะ อ่าฮะ แต่ผมก็เห็นแบบหลุดมานะ เหมือนกับมันมีซองจดหมายนะ ที่เป็นสีแดงนะเหมือนกับคล้ายกับใช้แทน อ่า เป็น memory EX อะนะ แบบกรอบแดงอะผมไม่แน่ใจนะ ผมให้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะ ของผม ผมไว้ดูอีกสักพักนึงนะ มันมีหลุดออกมานะ โอเค ผมแปะรูปไว้ให้ดูนะ อ่าฮะ แต่ส่วนจะรวมยังไงนี้เราก็มาคุยกันใน อี พี หน้านะ แบบว่า อ่า น้ำโมเมามอย พวกนี้ว่า เออ คิดกันไป เรื่อยๆนะว่า เออ อาจจะมีแบบรวมยังไงนะ อ่าฮะ แล้วส่วนตัว ริวผมก็อัพไปแล้วนะ อ่า ผมก็อัพมาประมาณนี้นะ อ่า ก็ ประมาณเหมือนกับอาคุมะอะไรนะ อ่าฮะ ก็ถ้าอัพขึ้นอีกประมาณสี่ดาวนะ เลเวลสี่สิบ ก็จะได้มาอีกประมาณสิบชิ้นนะ แต้มตรงเนี้ย อืม อีกสิบชิ้นนะ โอเค ครับผมก็ขอจากลาไปก่อนนะครับ ด้วยคลิปคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของผมนะ แล้วก็เพื่ออัปเดตการลงของผมนะ ผมจะลงเป็นเวลาปกติแหละ เออ สองทุ่ม หนึ่งทุ่ม สองทุ่มอะนะ อ่าฮะ ก็มีอะไรสงสัยยังไง คอมเมนต์มานะครับ อ่าฮะ เพื่อเผื่อจะติดขัดอะไรนะ และส่วนเรื่อง memory สีแดง ไอ้ที่ว่าปลุก awake อ่า แดงบวกอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยใน อี พี หน้านะ ส่วนนี้ก็ขอจากลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ฝากบวกซับด้วยเด้อ